สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่บ้านสายลุยค่ะ บนเส้นทางการขายออนไลน์ภายใต้แบรนด์นางงามของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะ นี่เลยค่ะวันนี้การตลาดวันนี้จบปุ๊บออเดอร์มารัวๆเลยค่ะ โยนโดยคุณหมวย brand ambassador นางงามนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะคุณหมวยนะคะโปรวันนี้ค่ะที่อยากบอกนี่เลย นี่เลยค่ะ ชัดไหม ทั้งหมด 9 หลอดค่ะ ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ 9 หลอด ในราคา 1,999 บาทเท่านั้น คือแบบจัดโปรแบบกระหน่ำมากอะค่ะ จากราคาเต็ม 6,250 บาท คิดดูลดเยอะขนาดไหน ลดเยอะมากๆค่ะ มี face serum นะคะ ตัวทาหน้า 4 หลอดนะจ๊ะ แล้วก็มีตัวทาคอตัวนี้ค่ะ ทั้งหมด 5 หลอดนะคะ นี่เลยซื้อไปเก็บสะสมได้เลยค่ะ ได้ใช้ชัวร์ๆนะคะ ตัวนี้ทาคอนะคะ ตัวนี้ทาหน้าจ้า ชอบมากๆค่ะ เพราะเราใช้ face serum นางงามเนี่ยมาตั้งแต่เปิดตัวเลยนะคะ ตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้มาตลอด ถามว่าทำไมเราถึงใช้มาเรื่อยๆ ก็คือเนี่ยค่ะ มันหน้าสดมากๆ หน้าสดจริงๆนะคะของแม่ค้าเลย เป็นคนลุยๆนะคะ เป็นคนบ้านนอก เป็นคนทำการเกษตร ผิวก็เลยจะแบบว่ามันก็จะมีริ้วรอยอะไรเยอะมากๆ แห้งกร้านเหี่ยวแห้งนี่แบบเยอะมากๆค่ะ แต่พอมาได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์นางงาม แล้วก็มาใช้สินค้าของแบรนด์นางงาม ยอมรับเลยค่ะ มันดีกว่าทุกแบรนด์ที่เราเคยใช้มา ถามว่าเราเคยใช้แบรนด์แพงๆไหมก็เคยนะคะ เคยเข้าคลินิกเสริมความงามออกคลินิกของแพทย์อะค่ะ คลินิกผิวหนังอะก็โอเคค่ะ ถามว่าดีไหมดีค่ะ แต่การขับรถไปตัวจังหวัดเนี่ย ยอมรับเลยว่ามันก็ทั้งเหนื่อยแล้วก็ไกลเนาะ มันไกลมากๆเนาะ แล้วก็ค่อนข้างจะเสียเวลางานเราพอสมควร แต่ว่าพอเรามาใช้ตัว face serum นางงามเนี่ยบอกเลย ตัวเดียวเอาอยู่จริงๆค่ะ เมื่อก่อนนี้จะมีแค่ face serum นางงามนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ทำให้ผิวเราอะดีขึ้นมาเยอะมากๆ ที่สำคัญคือเนี่ยค่ะ ปกติจะเป็นคนริ้วรอยเยอะมาก ใช้คำว่ามาก ตีนกาก็เยอะมาก ทุกวันนี้ก็คือใช้แบบนี้ค่ะ ตัวเดียวจบ เช้าเย็นเป็น eye gel ได้เลย คือทาได้หมดทั่วหน้าเลยค่ะ ตอนเช้าทากันแดด แค่นั้นจบไปไหนก็ไปค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้มามีตัว Next Serum นางงามตัวนี้นะคะ เด่นมากตัวนี้มีสารสกัดนาโนจากทองคำ 24K นะคะ มีเพิ่มเข้ามามีสารสกัดจากสาหร่ายใต้ทะเลลึก ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินแล้วก็ได้เห็นในหลายๆแบรนด์มาว่ามีตัวสารสกัดจากสาหร่ายใต้ทะเลลึกอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ก็มีนะคะ มีสารสกัดจากดอกเอเดลไวท์จากเทือกเขาเอล ซึ่งบอสจะคัดสรรแต่ผลิตภัณฑ์ที่มีเปปไทด์8แล้วก็สามารถทำให้มันกระจ่างใส คือผลิตภัณฑ์ที่ดีของประเทศที่บอสเขาชอบอะเอามาทำ คือเราก็บอกตรงว่ามันโอเคมากๆ แล้วทุกวันนี้เราก็ใช้คู่นี้ค่ะ คู่กัน เป็นคนขี้เกียจบอกเลย ใช้ผสมกันละทาค่ะ จบค่ะ ไม่ต้องอะไรมากกับตัวเอง แค่นี้มีความสุขแล้วค่ะนะคะ ยังไงก็อยากแนะนำนะคะ ไม่ว่าคุณจะยังไม่เคยใช้ ถ้าอยากจะเปิดใจใช้แบรนด์นางงาม แนะนำเป็นเซตนี้นะคะ ได้ใช้หมดค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ทิ้ง คือแบรนด์นางงามทำมาแบบคุ้มค่ามากๆอ่ะ ใช้ได้แบบ คือแบบบอกตรงๆในราคา 1,999 บาท คือยอมรับว่ามันคุ้มมากๆ แล้วคุณใช้ไปค่ะ 3 เดือน 4 เดือนเนี่ยไม่น่าจะหมดน่ะสำหรับเรานี่ไม่หมดแน่นอน เพราะใช้ผสมกันมันจะใช้ได้นานมากๆ ถ้าเทียบกับการไปคลินิกเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยไปอ่ะเที่ยวหนึ่งก็ 2-3 พันนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะใช้ไม่ถึงเดือนด้วย แต่ตัวนี้เรายอมรับเลยว่าเราใช้ยาวมาก แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ขอบคุณบอสนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์แบรนด์นางงามมาให้เราได้ใช้กันแบบว่าของดีของถูกและดีมีจริงค่ะ ที่แบรนด์นางงามนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ